อันนี้ก็จะเป็นกันกัดเนาะ
หัวกันกัดธรรมดาครับ
เราต้องใส่ขนาดไหนครับใส่เยอะใส่น้อยใส่ให้มันล้นไปขนาดไหนครับ คือเรายอมลงทุนครั้งเดียวดีกว่าเราเปลี่ยนจุกน้ำบ่อยๆเนาะ
ใช่ครับโอ้โหนี่ดีครับเพราะว่า
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่อยู่ข้างใน ไอ้กันกัดเนาะครับเนาะ
ใช่ครับเป็นที่อยู่ข้างในตัวนี้ครับ
ที่เรา แกะมาโอ้
ครับ แล้วก็ไขควงไขแล้วก็จะเอาเข้าออกเนี่ยได้ไหมครับ
สามารถปรับระดับได้นะครับเนาะ
ปรับระดับได้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยปรับระดับได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ครับ จะมาเสนอ กันกัดตัวใหม่นะครับ เพราะว่าผมใช้มาหลายๆแบบนะครับผมว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย มาจบอยู่ที่ตัวนี้ครับ
เดี๋ยวขอถามหน่อยคือ อันนี้คือสแตนเลส
ตะเลดครับ
อันนี้สายยาง
สายยางครับ
อันนี้ก็จะเป็นกันกัดเนาะ
หัวกันกัดธรรมดาครับ
เราต้องใส่ขนาดไหนครับใส่เยอะใส่น้อยใส่ให้มันล้นไปขนาดไหนครับ
คือจริงๆแล้วครับผมว่าให้มันโผล่มาสักมิลหนึ่งเนี่ยกำลังดีครับ
โอ
คือ้ หัวเนี่ยประมาณมิลหนึ่งแต่ว่าเทคนิคการวาง
โจ
ผมวางมาหลายแบบครับวางงี้อย่างนี้ถ้าอย่างนี้น้ำจะไหลย้อนลงแต่ถ้าอย่างนี้น้ำก็จะออกช้าวางให้ประมาณนี้ครับ
ครับ เฉียงหน่อย
เวลา ให้ลงครับเวลาหนูกัดปุ๊บน้ำจะไหลลงหนูกินน้ำได้ครับ เท่าที่ผมสังเกตมาครับ
ครับ เราก็สามารถปรับระดับได้เนาะ
ใช่ครับ
เราจะออกยาวออกสั้น
เอาออกใช่ครับแค่ไขควงตัวเดียวครับปรับระดับ
แต่ถ้าเกิดจะให้ดีเลยต้องขนาดไหนครับ
จะให้ดีเลยครับเลยมาสักประมาณมิลนึงครับ
เลยออกมาจากปากสแตนเลสนี่เนาะ
เลยประมาณมิลครับเท่าที่ผมสังเกตแล้วครับ เพราะถ้าเราเลยมาเยอะมันดีไหมมันก็ดีแต่ปัญหาคือหนูกัดเล่นแล้วเยอะ
โอ
ลูกยางข้างในมันก็จะหลุดจะหลวมน้ำก็จะหยดได้
้ เสียง่าย
ถ้าเราเอาเข้าไปเยอะหนูจะกินน้ำยาก
ครับ
มันต้องเลยประมาณมิลให้มันมีติ่งออกมาหน่อยครับ
เนาะ
ครับ
ตอนนี้ป๋าก็ใช้อยู่เนาะ
ครับตอนนี้ปรับปรุงมาใช้ตัวนี้เกือบหมดแล้วครับ
ทั้งฟาร์ม
เกือบเกือบแล้วครับยังไม่ใช่ทั้งวางเกือบเกือบแล้วครับว่าจะแก้ไขไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ เกือบแล้ว อันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ
ครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆมือใหม่นะครับ ก็คือค่อยๆศึกษาไปแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามี คนเก่าๆเขาทำมาให้ดูเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะยากครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวนี้ก็เยอะอยู่ครับคนที่ทำ แนวเนี้ยถ้าจะดูระบบการติดตั้งนะครับ ผมให้เครดิตของ หนูพุกใหญ่ชัยภูมินะครับเขาทำระบบติดตั้งไว้สมบูรณ์แบบเลยครับ
เออ ครับ
ครับ
เดี๋ยวป๋าลองจับไขควงมาลองไขดูที่ว่ามันเป็นหน้าตายังไงบ้างผมอยากดูข้างในว่ามันเป็นจุกน้ำยังไงครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับเนาะ
นี่เป็นด้านในนะครับ เนี่ยเป็นด้านในตัวก็ที่ให้น้ำหนูทั่วๆไปนะครับ
อืม ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราใส่กันกัดแล้วมันจะทนกว่า
ใช่ครับถ้าเราไม่ใส่กันกัดเราใส่เนี่ยหรือใส่ไปเนี่ย ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเราต้องเปลี่ยนแล้วครับ
อืม
หนึ่งไม่ลูกยางเสีย ไม่เสียก็กัดตรงเนี้ยพังหมดแล้วครับเพราะหนูเป็นสัตว์กัดแทะครับ
ครับ
คือ เราเปลี่ยนไม่ไหวแล้วครับก็หาเทคนิคดีๆ ดัดแปลงไปเรื่อยครับผมดัดแปลงมาหลายหลายอย่างแล้วครับดัดแปลงมาเยอะมากครับหลายหลายรูปแบบครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวที่อยู่ข้างใน ไอ้กันกัดเนาะครับเนาะ
ใช่ครับเป็นที่อยู่ข้างในตัวนี้ครับ
ที่เรา ที่เราแกะมาโอ้
ครับ แล้วก็ไขควงไขแล้วก็จะเอาเข้าออกเนี่ยได้ไหมครับ
สามารถปรับระดับได้นะครับเนาะ
ปรับระดับได้ครับ เนี่ยครับ
อื
เนี่ยปรับระดับได้ครับ
ม
นะครับ เนี่ย
ครับ
คือถ้าเราจะให้จริงอ่ะโผล่ประมาณมิลนะครับเนี่ย
เนาะ
ครับประมาณมิลเนี่ยกำลังผมว่ากำลังดีครับถ้าเท่าที่ผมใช้มานะครับ
สำหรับตัวป่าแล้วคือมิลหนึ่งมันเหมาะละ
เหมาะแล้วครับ
อืม
เขาเคยโผล่มาเท่ากับ แบบนี้
ปากท่อ
ปากท่อครับหนูก็กัดเล่นกัดเยอะ มันก็ทำให้ไอ้ซีลข้างในเนี่ยมันบิดมันเบี้ยวแล้วก็น้ำก็ไหลได้ครับ
ครับ
ถ้าอย่างนี้คือหนูกัดแล้วกินอย่างเดียวเลยครับ กัดแล้วกินหนูจะ
อืม
กัดเนี้ยแล้วกินอย่างเดียวครับเพราะการตั้งเนี่ยน้ำจะไหลลงอย่างนี้ครับ
ครับ
หนูก็จะกินน้ำได้ครับ พอเมื่อก่อนที่แรกผมติดตั้งเสมอให้โด่งๆนิดน้ำก็จะไหลย้อนออกไปข้างหลังนะครับ แล้วก็มาเสมอ น้ำก็จะลงมั่งไม่ลงมั่งแต่ถ้าเกิดอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยครับหนูกินได้ครับเท่าที่ผมเฝ้าสังเกตมาครับ
เอียงนิดนึง
เอียงนิดนึงครับ
แต่ก็ไม่ถึง45องศาเนาะ
ไม่ถึงแล้วครับนิดเดียวครับคืออย่างน้อยพอกินแล้ว
โอ้นิดเดียวเนาะ โอ
ให้น้ำไหลออกมาทางปากหนูครับ
้ ครับครับอืม อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีเนาะ
ครับก็ เอามาปรับปรุงแก้ไขกันไปครับ
เอามาเนี่ย
เผื่อคนอื่นเขาจะมีดีกว่านี้หรืออะไรครับนี่ในส่วนของผมทำแบบนี้ครับ
ครับ
ในส่วนของผมนะครับ
อืม
ก็ได้ ศึกษามาจากหลายๆท่านครับ อย่าง ต้นแบบจริงๆแล้วที่ผมดูเนี่ยคือของ หนูยักษ์สกลนครนะครับ
ตัวนี้เนาะ
ครับตัวนี้ครับแต่ของเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมครับ
โอ
เป็นสี่เหลี่ยมแล้วตรงนี้จะเป็นเชื่อมน็อตเบอร์
้
10ครับ
ครับ
แต่ผมก็ได้มา ได้มาแก้ไขปรับปรุงเลยครับแต่ที่เห็นตอนนี้คือของชัยภูมิครับเหมือนแบบนี้เลยครับ
คำถามครับคือเราใช้สแตนเลสมันจะเปลืองไหม
อ๋อถามว่าเส้นหนึ่ง ผมซื้อครับเส้นหนึ่ง100 กว่าบาทครับ
โอ
100 กว่าบาทแล้วเรามาตัดท่อนเนี่ยเราสามารถได้อยู่
้
เมตรหนึ่งได้10 อันครับ เพราะมัน10 เซนครับ
ตัวนี้ก็ตาบเกลียวปะ
อ๋อไม่ต้องครับเราเจาะรูแล้วก็เอาไอ้เกลียวปล่อยธรรมดาเนี่ยครับอัดไว้เลยครับ
โอ้ไม่ต้องตาบเกลียวเนาะ
ไม่ต้องครับ
คือเจาะ
แต่ต้องใช้เกลียวหยาบนะครับอย่าใช้เกลียวมิลครับ
โอ้ครับ
คือถ้าใช้เกลียวมิลปุ๊บเนี่ยเกลียวมันจะไม่กินขอบสแตนเลสครับ
เกลียวปล่อยเนาะ
เกลียวปล่อยเป็นน็อตเกลียวปล่อยธรรมดาเนี่ยครับ
อัด เข้าไปเลย
ครับ
อืม
พอถ่ายกันปุ๊บก็จะเป็นเกลียวก็ต้องเป็นเกลียว เกลียวมิลนะครับไอ้เกลียวมิลใช้ไม่ได้ต้องใช้เกลียวหยาบครับ
อืม ครับ โอ้
กว่าจะมาถึงตรงนี้ผมก็ดัดแปลงมาหลายรูปแบบครับ
อืม
ดัดแปลงมาตามเขา
ครับ
ใช้เหล็กสี่เหลี่ยมแล้วก็เชื่อม
อืม
แล้วก็มาใช้เหล็กกลมแล้วก็เชื่อม
ครับ
น็อตเบอร์ 10นะครับมันเกิดปัญหายุ่งยาก
เนาะ
กว่าจะทำยุ่งยากแต่ตอนนี้คือก็ไปเจอสแตนเลสมาก็เลยลองเอาสแตนเลสมาเจาะรูแล้วก็เกลียวปล่อยอัดเลยครับ
เนาะง่ายดีเนาะ
ง่ายครับใช้ได้ครับและใช้ได้ผลดีเลยครับ
ใช้ได้ผลดีครับ
เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยหนูกินไปอะไม่เป็นสนิมนะครับเงาวับแวบแวบไปตลอดครับ
เนาะ ปัญหาที่ใช้สแตนเลสคือลดการเป็นสนิมด้วย
ใช่ครับลดการเป็นสนิม
ในอนาคตเนาะ
ใช่ครับแต่ผมถามว่าถ้าต้นทุนคิดต้นทุนนะครับ ต้นทุนไม่ได้หนีจากเหล็กเลยครับ เหล็กเส้นหนึ่งแล้วเหล็กเนี่ยต้องมาเจาะแล้วเชื่อมน็อตเบอร์ 10ครับ
ครับ
มันก็ต้องใช้ช่างอีกใช้อะไรอีกครับแต่นี่เราสามารถทำเองได้ผลิตเองได้เลยครับ
คือเรายอมลงทุนครั้งเดียวดีกว่าเราเปลี่ยนจุกน้ำบ่อยๆเนาะ
ใช่ครับโอ้โหนี่ดีครับเพราะว่า
โอ้
บางทีเนี่ยเรากลับมาน้ำแห้งเอยอะไรเอยเนี่ยแต่ตัวนี้ผมที่ผมเปลี่ยนมา 2-3 แถวแล้วครับยังไม่เคยเจอปัญหาเลยครับ
อืม
เกือบ2 เดือนแล้วครับเดือนกว่าๆครับที่ผมใช้มาครับ
ครับ ถ้าเกิดน้ำแห้งในบ่อหนูนี่เกิดปัญหาเลยนะ
เกิดปัญหาครับเพราะหนูขาดน้ำไม่ได้แน่ครับ
ไม่ได้แน่
ครับอดอาหาร2 วันยังดีกว่าอดน้ำเลยครับ
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับจ่าทีนะครับ สำหรับคนที่อยากจะโทรมาสอบถามนะครับสำหรับ จุกน้ำนี้นะครับเผื่อบางคนไม่เข้าใจดูแล้วไม่เข้าใจนะครับโทรมาได้ที่ไหนครับ
081-443-7324 จ่าทีครับ
ครับ ถ้าเกิด คนอยากจะ ซื้ออ่ะพูดตรงว่าซื้อเขาไม่อยากทำแล้ว จะขายไหมหรือยังไง
อ๋อได้ครับ
ได้เนาะ
สั่งได้ครับ
สั่งเลยเนาะ
ครับก็มีแบ่งครับ
มีแบ่ง
ครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ